Transformer นะเอ่อใน HBO อ่ะในแอปแอปดูหนังคือ โอเคมากเลยที่ฉันดูมาถือว่าโอเคแล้ว ฉันดูแล้วฉันก็แบบหูหนังนี่มันสะท้อนความจริงอีกแล้วอะคือเนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณว่ามันจะ มันจะมีหุ่นยนต์ที่ไม่ไม่สามารถแปลงร่างได้ หุ่นยนต์พวกนี้ก็จะอยู่ระดับล่างเป็นพวกขี้ข้าคอยขุดเหมืองขุดเหมืองขุดแร่นะแล้วก็พวกหุ่นยนต์ที่แปลงร่างได้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเป็นหัวหน้าเป็นแบบนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีคนคุมคนคุมก็จะเป็นหัวหน้าใหญ่ที่แบบแปลงร่างที่เขาแบบโฆษณาชวนเชื่อล้างสมองให้หุ่นตัวอื่นเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้เลิศเป็นผู้เก๋ เขาดูแลปกป้องทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งคือเหมือนกับว่า หุ่นที่มันแปลงร่างไม่ได้เนี่ยหุ่นหุ่นขี้ข้านี่แหละก็เริ่มแบบสงสัยว่าทำไมชีวิตฉันมันเปิดมามันเป็นขี้ข้าอะไรอย่างงี้คือรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยนะแล้วก็คือเขาอยู่ในโลก คือโลกเนี่ยมันจะมันจะอยู่ด้านในโลกเรานี่มีมีเมืองใต้ดินอยู่เยอะมากเลยนะมันไม่มีลาวงลาวาอะไรทั้งนั้นอันนี้เธอ เธอไม่สามารถจะเอาความรู้ในห้องเรียนหรือว่าสิ่งที่ทีวีหรือว่าอะไรมาเปรียบเทียบกันเพราะว่าพวกนั้นมันเป็นแต่เรื่องโกหกโกหกหมดเลยนะถ้าเธอได้มารู้ความจริงเหมือนฉันเธอจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมฉันอยู่ไม่ได้แล้วมันมีแต่การหลอกลวง เอออ่ะหุ่นยนต์ได้ขึ้นไปบนผิวโลกคือเขาจะอยู่ด้านในโลกเขาไม่ได้อยู่บนบนโลก แล้วเหมือนกับว่าฟลุกแบบเกิดเหตุอิสุวิสุวิสัยขึ้นไปด้านบนแล้วพอไปด้านบนปุ๊บก็ไปเจอความจริงว่าโอ้ยอีอีคนที่เป็นหัวหน้าปกครองเราจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคนหักหลังคือก่อนหน้านี้มันจะไม่มีการเป็นหัวหน้าเลยคืออยู่อยู่อย่างมีความสุขแต่ว่า อีอีอีคนปกครองอ่ะไปหักหลังหุ่นยนต์ตัวอื่นแล้วก็ฆ่าให้ตายหมดแล้วก็ให้ศัตรูเนี่ย คือไปไปรับใช้ศัตรูแล้วก็ให้ศัตรูมาเป็นเจ้านายนะแล้วตัวเองก็แลกด้วยการเป็นเจ้าคนนายคนในในโลกนี้อะไรเงี้ยก็คือเออหักหลังคนอื่นแล้วก็มาแต่งตั้งตัวเองเป็นเจ้าเป็นนายเนาะเสร็จปุ๊บพอหุ่นยนต์พวกนั้นรู้ความจริงว่าโอ้ยอีอีนายใหญ่เนี่ยทรยศแล้วก็เอ่อ อะไรนะ เอาเอาเหมืองแร่ที่ที่ให้พวกขี้ข้าขุดไปถวายศัตรูถวายศัตรูพอพวกนั้นรู้ความจริงก็แบบเฮ้ย ใจสลายแล้วก็ แล้วก็ดันไปเจอหุ่นยนต์ที่เป็นแบบวีรบุรุษเก่าที่โดนอีนั่นละหักหลังอะก็คือนอนตายซากอยู่ใช่ไหมแล้วอีหุ่นยนต์พวกนี้ก็เลยเอาแบบเอาอะไหล่ใส่แล้วก็ปลุกชีพอีหุ่นยนต์ตัวนั้นขึ้นมาแล้วหุ่นยนต์ตัวนั้นก็เล่าความจริงว่าแบบเอออีนี่นั่นแหละเป็นคนหักหลังแล้วก็แบบว่าอ้าว ตัวแปลงร่างเธอหายไปไหนก็คืออีนักรบอะถามว่าตัวแปลงร่างของพวกหุ่นขี้ข้ามันหายไปไหนแล้วหุ่นขี้ข้าก็บอกว่าไม่เราไม่มีเราเกิดมาเราก็ไม่มี แต่ความจริงคือหุ่นทุกตัวมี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 ตัวมอเตอร์แปลงร่างหมดทุกตัวก็เลยมารู้ว่า อีเจ้าอีนายที่มันแต่งตั้งตัวเองขึ้นมามันแอบเอามอเตอร์แปลงร่างออกแล้วก็แต่งตั้งตัวเองเพราะว่าถ้าทุกคนแปลงร่างได้มันก็จะควบคุมไม่ได้อีดอกเหมือนเราเป๊ะเลยคือเรานะมันจะมี ดี เอ็น เอ ความจริงเลยนะเธอไม่ไม่ใช่หนังนะพวกเราจะมี ดี เอ็น เอ นะไม่รู้ว่าสี่สิบหรือสามสิบคู่อะไรประมาณนี้แหละ เราถูกตัดต่อพันธุกรรมนะให้ ดี เอ็น เอ อะทำงานแค่สองคู่นะ ดี เอ็น เอ มันมีเป็นหลายคู่มากเลยนะแล้วถูกตัดต่อให้เหลือแค่สองคู่ก็เนี่ยกลายเป็นอย่างเงี้ยมองเห็นได้ยินกินแล้วก็ได้ได้ได้มือจับจริงๆมันมีความสามารถมากกว่านี้แต่เราโดนตัดต่อพันธุกรรม พระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าอภิญญาก็คือใช้จิตถอดนู่นนี่นั่นเธอมันเป็นความสามารถที่แฝงมากับ ดี เอ็น เอ เลยนะแต่ว่าระบบการศึกษาก็ล้างสมองด้วยคำพูดที่ว่า ดี เอ็น เอ พวกนั้นน่ะเป็นจัง ดี เอ็น เอ ก็คือเป็น ดี เอ็น เอ ขยะ ดี เอ็น เอ ที่ไม่ได้ใช้มาล้างสมองผ่านระบบการศึกษา ว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยที่มันที่มันถูกปิดไปเนี่ยก็คือเป็น ดี เอ็น เอ ขยะจริงๆไม่ใช่มันคือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรานี่แหละที่โดนตัดต่อ ให้กลายเป็นขี้ข้าไงเออเหลือแค่สองตัวเหลือแค่สองอ่ะที่มันเชื่อมต่อกันส่วน ดี เอ็น เอ ที่เหลือนะที่มันต่อกันต่อกันถ้าเอามาต่อกันได้นะอุ้ยความสามารถมันจะแบบถอดเธอหนังเจไดยังไงก็อย่างนั้นเลย ความสามารถมันมากับ ดี เอ็น เอ เธอแต่พวกเราโดนตัดก็ไม่ต่างอะไรจากหนังเลยนะที่แบบเอาเอามอเตอร์แปลงร่างกูออกไปแล้วก็มาล้างสมองให้กูเป็นขี้ข้าให้เรามาทำงานหาเงิน เออให้เราโดยการปริ้นเงินนะ ตัดต่อ ดี เอ็น เอ พวกเราไม่พอปริ้นเงินนะปริ้นเงินจากแผ่นกระดาษแล้วก็บังคับทุกคนทำงานหาเงินทั้งทั้งที่เงินพวกมันปริ้นขึ้นมาเองเออแล้วโลกมันไม่ต้องใช้เงินด้วยซ้ำเพราะว่าฉันดูหนังแล้วฉันก็แบบโหความจริงมากเธอต้องไปดูนะ